บทบรรยายธรรมะหัวข้อ ศีลห้า ธรรมเครื่องคุ้มของโลก สาธุชน ผู้มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาทุกท่าน วันนี้อาตมาขอน้อมนำธรรมะเรื่อง ศีลห้า ธรรมเครื่องคุ้มครองโลก มาบรรยาย เพื่อให้เราทั้งหลายได้หวนกลับมาทบทวนถึงรากฐานของความดีงามในชีวิต เพราะศีลเป็นรั้วกั้นความชั่ว เป็นเกราะคุ้มกันภัย และเป็นหนทางไปสู่ความสุข ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า ในโลกทุกวันนี้ แม้เทคโนโลยีจะก้าวไกล แต่จิตใจของมนุษย์กลับถูกครอบงำด้วย ความโลภ ความโกรธ และความหลงมากขึ้น การรักษาศีลห้าจึงเปรียบเหมือนแสงเทียนเล็กๆ ที่ช่วยให้เรามองเห็นหนทางในความมืดของกิเลส เพราะถ้าไม่มีศีล มนุษย์ก็ไม่ต่างจากสัตว์ที่ถูกครอบงำด้วยสัญชาตญาณ แต่เมื่อมีศีล ใจย่อมสงบ ชีวิตย่อมมีคุณค่า ความหมายของคำว่าศีล ศีลแปลว่า ความปกติ ความเรียบร้อย หรือความงามแห่งกายวาจาใจ ผู้มีศีลย่อมมีความประพฤติที่เป็นระเบียบ ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร ศีลจึงเป็นรากฐานของธรรมทั้งปวง เหมือนรากไม้ที่ค้ำจุนต้นไม้ให้มั่นคง หากไม่มีราก ต้นไม้ย่อมเหี่ยวเฉา หากไม่มีศีล ธรรมทั้งหลายย่อมไม่ตั้งมั่นได้ ศีลห้าเป็นศีลพื้นฐานของชาวพุทธ เป็นธรรมเครื่องอยู่ร่วมกันของมนุษย์ เป็นข้อปฏิบัติที่ไม่ต้องใช้ทุนทรัพย์ ไม่ต้องใช้กำลัง เพียงตั้งใจละเว้นจากการทำชั่ว ก็เป็นบุญอันยิ่งใหญ่แล้ว ศีลข้อที่หนึ่ง ปาณาติปาตาเวรมณี เว้นจากการฆ่าสัตว์ ศีลข้อแรกนี้เป็นรากฐานแห่งความเมตตา ความกรุณาในจิตใจ ผู้ที่มีเมตตาย่อมไม่คิดฆ่า ไม่ทำร้ายผู้อื่น ทั้งทางกาย วาจา และใจ การละเว้นจากการฆ่าไม่ได้หมายถึงเพียงไม่ฆ่าคน แต่ยังรวมถึงสัตว์ เล็กสัตว์น้อยทุกชีวิต เพราะทุกชีวิตรักสุขเกลียดทุกข์เหมือนเรา คนที่รักษาศีลข้อนี้ได้ จะมีใจอ่อนโยน มีความสงบ ไม่โหดร้าย เพราะการเบียดเบียนผู้อื่น คือการเบียดเบียนตนเอง เมื่อใจมีเมตตา โลกก็สงบ เพราะความสงบเริ่มจากใจเราเอง พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายย่อมรักชีวิตของตน เหมือนเรารักชีวิตของเรา ดังนั้น ผู้มีเมตตาจึงไม่ฆ่า ไม่ทำร้ายใคร ไม่ทำลายธรรมชาติ เพราะเห็นคุณค่าของชีวิตทุกชีวิต ศีลข้อที่สอง อทินนาทานาเวรมณี เว้นจากการลักทรัพย์ ศีลข้อนี้สอนให้เราซื่อสัตย์สุจริต ผู้ใดไม่ลักทรัพย์ ย่อมไม่โลภในของผู้อื่น ไม่ยื้อแย่ง ไม่เอาเปรียบ เพราะทรัพย์สินของคนอื่นก็เกิดจากหยาดเหงื่อแรงกาย เหมือนเราสร้างขึ้นมาเอง ในสังคมปัจจุบัน การทุจริตคอร์รัปชัน การโกงกิน เป็นภัยใหญ่ที่บ่อนทำลายประเทศชาติ หากทุกคนรักษาศีลข้อนี้ได้ โลกจะมีแต่ความโปร่งใส มีความไว้วางใจซึ่งกันและกัน ผู้ที่ละเว้นจากการลักทรัพย์ จะได้รับผลคือความมั่งคั่งไม่ขัดสน เพราะใจไม่โลภ และเมื่อใจไม่โลภก็ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของกิเลส พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ใดซื่อสัตย์แม้ยากจน ก็เป็นผู้มั่งมีในศีลธรรม ศีลข้อที่สาม กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี เว้นจากการประพฤติผิดในกาม ศีลข้อนี้เป็นเรื่องของความซื่อสัตย์ต่อความรัก คือการไม่ล่วงเกินในคู่ครองของผู้อื่น ไม่ประพฤติล่วงศีลธรรมทางเพศ เพราะความเจ้าชู้ ความไม่ซื่อสัตย์ เป็นเหตุแห่งความทุกข์ ความแตกแยก และความร้าวรานของครอบครัวมากมาย ผู้ที่รักษาศีลข้อนี้จักเป็นผู้มีใจมั่นคง รู้จักพอ รู้จักประมาณ และให้เกียรติผู้อื่น ศีลข้อนี้จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของเพศ แต่เป็นเรื่องของความรับผิดชอบ และความเคารพในศักดิ์ศรีของผู้อื่น พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้จักรู้พอในคู่ครองของตน เป็นผู้มีทรัพย์อันยิ่งใหญ่กว่าทองคำ ศีลข้อที่สี่ มุสาวาทาเวรมณี เว้นจากการพูดเท็จ วาจาเป็นสิ่งที่ออกจากใจ ถ้าใจบริสุทธิ์ วาจาก็สะอาด ถ้าใจเต็มไปด้วยกิเลส วาจาก็เป็นพิษ ศีลข้อนี้จึงเป็นเครื่องฝึกให้เรารู้จักพูดด้วยความจริง พูดด้วยเมตตา และพูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ การพูดเท็จแม้เพียงเล็กน้อย ก็เหมือนเหล็กแหลมทิ่มแทงใจ คน คำพูดสามารถปลอบโยนให้คนมีกำลังใจ หรือทำลายให้หมดสิ้นความหวังได้ เพราะฉะนั้นผู้มีศีลข้อที่สี่จะต้องใช้วาจาอย่างมีสติ พระพุทธเจ้าตรัสว่า วาจาที่จริงเป็นวาจาของผู้มีธรรม การพูดเท็จเพียงคำเดียว อาจทำลายความเชื่อถือที่สร้างมาทั้งชีวิตได้ ศีลข้อที่ห้า สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี เว้นจากการดื่มน้ำเมาและของมึนเมา ศีลข้อที่ห้านี้เป็นรั้วสุดท้ายของใจ เพราะเมื่อคนเมา สติย่อมขาด ปัญญาย่อมดับ ศีลข้ออื่นก็จะพังไปด้วย คนเมาอาจพูดเท็จ อาจทะเลาะวิวาท อาจฆ่าคน หรือประพฤติผิดในกาม ดังนั้น การละเว้นจากของมึนเมา คือการรักษาความมีสติไว้กับตัว การดื่มเพื่อความสนุก อาจดูเหมือนไม่มีโทษ แต่แท้จริงคือการเปิดประตูให้กิเลสเข้าครอบงำจิต เพราะฉะนั้น ผู้มีสติย่อมรู้เท่าทัน และไม่ดื่มของที่ทำให้ใจขาดความรู้ตัว พระพุทธองค์ตรัสว่า ผู้ไม่เมาคือผู้ไม่หลง ผู้ไม่หลงคือผู้เห็นทางแห่งนิพพาน เมื่อบุคคลรักษาศีลห้าได้ครบถ้วนแล้ว ผลที่เกิดขึ้น คือ ใจสงบไม่ฟุ้งซ่าน มีความสุขไม่หวาดกลัว มีคนรัก เคารพและไว้วางใจ มีชีวิตอยู่ในสังคมอย่างสง่างาม เมื่อตายไปย่อมไปสู่สุคติภูมิ ผู้รักษาศีลย่อมเป็นผู้มีเกราะคุ้มกันภัย เพราะศีลคือเครื่องป้องกันไม่ให้ใจตกต่ำ แม้ยากจนก็ไม่เดือดร้อน เพราะมีศีลเป็นทรัพย์ที่ไม่สูญหาย แม้ไม่มีชื่อเสียง แต่มีศีลย่อมมีเกียรติในใจตนเอง ศีลเป็นสมบัติอันประเสริฐกว่าทองคำ ทองคำยังถูกขโมยได้ แต่ศีลไม่มีใครขโมยไปได้ นอกจากเราจะละทิ้งมันเอง ในยุคที่ผู้คนรีบเร่ง แข่งขัน และลืมคุณค่าของความดี ศีลห้าคือเสาหลักแห่งสังคม หากคนในบ้านมีศีล บ้านนั้นจะสงบ หากคนในหมู่บ้านมีศีล หมู่บ้านนั้นจะร่มเย็น หากคนทั้งประเทศมีศีล ประเทศนั้นจะเจริญมั่นคง ศีลไม่ใช่เพียงข้อห้าม แต่คือของขวัญแห่งชีวิต เป็นของขวัญที่พระพุทธเจ้าประทานไว้ให้เรา เพื่อให้เราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ มีทั้งความสุขทางกาย ความสุขทางใจ และความสุขทางปัญญา ศีลห้าจึงไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย แต่คือหลักใหญ่แห่งความเป็นมนุษย์ ผู้ไม่มีศีลย่อมอยู่ร่วมกับใครไม่ได้ เพราะจิตใจเต็มไปด้วยความเบียดเบียน แต่ผู้มีศีลย่อมอยู่ที่ใดก็เป็นสุข เพราะใจไม่เดือดร้อน ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ขอให้พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จงตั้งใจรักษาศีลห้าประการให้มั่นเหมือนเกราะคุ้มกันภัย ให้ศีลอยู่ในใจ ไม่ใช่เพียงบนปาก แล้วชีวิตของเราจะพบแต่ความสุข ความร่มเย็น และความเจริญทั้งปวง ศีลคือรั้วกั้นชั่ว ศีลคือไฟส่องใจ ศีลคือสะพานข้ามทุกข์ ผู้ใดมีศีล ผู้นั้นมีทางไปสู่สวรรค์ ขอให้ทุกท่านจงตั้งใจรักษาศีลทั้งห้าประการ เพื่อเป็นพุทธบริษัทผู้สมบูรณ์ในธรรมเถิด